ว่าแต่นี่เดี๋ยวมีคนมาเพิ่มไหมคะเนี่ย
น่าจะมีอีกครับน่าจะมีเราไปไหนต่อครับ
อ่าพี่พี่จะไปทำงานทำงานที่ไหน พี่ทำงานอะไรเดี๋ยวเอาอย่างงี้
เอ่อ ก็ คิดว่าจะไปตอนนี้ที่ทำได้ ก็น่าจะจีเหล็ก
จีเหล็ก
แล้วก็ อืม หรือว่าเงินมันน้อยไปแล้ว
ตอนนี้ได้เอาที่จีมาไหม
เอามาครับผม
อ่า ไปเดี๋ยวหนูไปช่วยพี่ทำทำเดี๋ยวหนูขอดูราคาอีกก่อน
หรือว่า
อ่าชิบ บักไหมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะแขนหนูเป็นไรไม่รู้
<laughs>
อ๋อ โหราคาอีโคลงหมดเลยแฮะ
ผมมี pickaxe ด้วยครับหรือว่าให้เอา pickaxe ไปขุด
อันนี้พี่มี ทำ copper เหรอคะ
เอ่อผมยังไม่เคยทำเลยครับ
ถ้าไม่อย่างนั้น ไปไปทำเหล็กก็ได้ ตอนแรกว่าจะชวนแบบไปทำพวกปูพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือมัน
ได้เลยครับ อ๋อ
แต่ไปทำทำเหล็กขายก็ได้น่าจะมีคนรับอยู่
ได้ครับตรงไหนครับ
อ่า พี่ซื้อไอ้นี่ยังที่จียัง
มีนะครับ
ที่จีมีกี่อันคะ
ตอนนี้ที่จีผมมีอยู่สองอันครับผม
ซื้อเพิ่มไหมอีกสักสามอัน
ได้ครับ ได้ครับตรงไหนครับ
เนี่ยข้างหลังเนี่ยค่ะตรง shop ข้างหลัง
ไหนว่า
นี่ไงตรง shop นี่เลย
อ๋ออ๋ออันนี้เลยใช่ไหม
ใช
โอเค่
แต่มีตู้ก็สบายละ
โอเค โอเคครับ
ครับ
โอเคครับ แล้วเราต้องไปจีตรงไหนนะ
อ่าพาไปจีนอกเมืองดีกว่า เมืองปึ๊บปึ๊บ
โอเค
เดี๋ยวเราไปจีนอกเมืองทีเนี้ยพี่พี่จีมาให้ครบเต็มคันเลยใช่ไหม
ได้ครับ ครับผม
พอเต็มคันแล้วพี่เอาไปยัดตู้ก่อน
โอเค ได้ครับผม
เอาให้ได้แบบสักพันเศษแล้วพี่ค่อยวิ่งหลอมทีเดียว
โอเค ได้เลยครับ ปกติของน้องพะโลนี่ stream ผ่านช่องทางไหนนะครับ
Facebook ค่ะพี่
อ๋อโอเค เดี๋ยวลองไปหาเพจ
เอาพี่ไม่ได้มีเพจเหรอ
คือผมมีแต่เพจ อ่าเพจ โอ ซี ของผมอะครับ
อ๋อเป็นเพจของอีกงานหนึ่งอะเหรอ
ใช่เพจดีเจโดยตรงเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อที่ไม่เกี่ยวกับเกมโอเคเข้าใจละ
ผม คือผมมีช่องทางแค่ทวิชที่ใช้ครับ
อืม
ปกติ แล้วนี่พี่เฉินเข้าไปนอนแล้วเหรอครับ
อ๋อไปไปนอนสักพักแล้วมั้งคะ
อ๋อ ครับผม
นี่เขาเลี้ยวขวาเข้าไปเลย
โอเค โอเค ชนได้เลยครับตรง
ได้เลยค่ะ
นี้
นี่จอดนี่เลย อ่าพี่พี่หนูขอสักสองอันเดี๋ยวหนูช่วยจี
อ๋อ ได้ครับเอ่อขอ
กระเป๋าห้าเอ้ยสามห้าสามค่ะ
สามห้าสามนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
โอ้ให้มาตั้งสามอันนี่พี่มาเริ่ม มาเริ่มตรงนี้ เนี่ยพอเราเราจีบเป็นขั้นเลยมาตรงนี้เสร็จแล้วก็ค่อยไปตรงนู้นแล้วค่อยไปข้างหลังใช่เพราะว่ามันจะได้จังหวะ
อ๋อโหตรงนี้เยอะมากเลย
จะได้จังหวะตอนที่มันวิ่งวนพอดี
อ๋อโอเคครับผม
เพราะถ้าเกิดเป็นตรงนู้นน่ะพอเราจีเสร็จแล้วมันต้องวิ่งวนรอบไฟแดงถูกปะ
ครับผม
ที่นี่มันจะพอดี
อ๋อได้ครับผม โอเคครับผม
เออว่าแต่พี่พี่รู้จักเฉินตอนไหนอะ
เอ่อวันนี้แหละครับตอนแรกก็ไปอยู่กับ อีกคนนึงมาแล้วเขาก็บอกว่าให้ลองไปเปิดดู ในช่องของเขาอะครับใน
อ๋อ
นีโม่ครับผม
อ๋อมีคนมาบอกพี่ข้อความส่วนตัวไปเหรอ
เอ่อเปล่าครับผมก็คือคน เอ่อชื่อแบล็ก
คนในเมือง
กับ อีกคนหนึ่งอะครับผมเขาบอกให้ลองไปดูก็ผมก็ไปลองดูตอนที่เขาตีกันก็อยากรู้ว่าเป็นไงครับผม
อ๋อ อืมรู้จักผ่าน YouTube ดาราไฟเอ็ม
เคยเล่นเกมนี้ตอนที่มันอยู่ในเครื่องเพลย์ครับตอนนั้น
อ๋ออันนี้ก็แสดงว่าเล่นแบบไอ
แล้ว
ออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับออนไลน์คือเมื่อก่อนผมอยู่ในรายการใน ปล่อยจอย เนี่ยแหละฮะ
รายการปล่อยจอยคือรายการอะไรอะ
ของใน YouTube ที่พี่โอ๊ตปราโมทย์เขา ทำเป็นรายการขึ้นมาครับผม
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้งคือเขาเขามาคุยกับเราสองคนไงเราเคยบอกเขาแล้วว่าแบบ ถ้าเกิดแบบมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ โอ ซี อันเนี้ยเราเราพูดกับเขาตั้งแต่บ่ายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราแบบ คือเราไม่อยากพูดเพื่อแบบไปกดดันเขามากไงเขาเป็นผู้เล่นใหม่เดี๋ยวเราค่อยๆเตือนไปทีละนิดทีละนิดดีกว่าวันนี้เราเตือนเขาเยอะแล้วอะไรนะคะ
โหตรงนี้เยอะกว่าตรงที่แรกที่ผมไปเยอะเลย ไอ้ที่จี่รถเนี่ยครับตอนแรกเขาพาไปในซอกเล็ก
อ๋อ
ๆโหตรงนี้เยอะกว่าเยอะเลย สบายละ ได้จี่ทั้งวันละ
ใช่ หนูถึงบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดแบบเราเน้นรอบไวอะเรามาจีเก็บตู้เรามีตู้แล้วไงสบายมันยังไงก็สบาย
อืม อืมเยี่ยมเลยครับ
อือฮึ ไปะเราวิ่งไปตรงนู้นต่อว่าแต่นี่เดี๋ยวมีคนมาเพิ่มไหมคะเนี่ย
น่าจะมีอีกครับน่าจะมีณนนท์มาอีกคนหนึ่งมั้ง
ณนนท์
ใช่ครับ
ณนนท์นี่คือใช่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 
ใช่ครับ
อ๋อ เห็นวันนี้ที่เราไปตอนที่พี่ที่หนูไปสอนพี่เห็นบอกว่าเขาจะมาแต่เขายังไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือ เห็นมันก็กำลังจะ เข้ามาอยู่อะครับ
อืมอืม เห็นเห็นพี่เห็นพี่พี่พี่นี่พี่พาโบเขาบอกด้วยว่าพี่เจ้านายจะมา
พี่กู๊ด เออใช่ เจ้านายเจ้าขุนใช่ฮะ
อ่า
อ่ะ
ว้าว
เออ
ตื่นเต้น
ชอบใช่ไหม
จริงๆแล้วหนูชอบทุกคนเลยนะ เพราะว่าหนูชอบดูรายการที่แบบเขาอยู่ด้วยกันตอนที่แบบ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าอา
มีนาเน็กด้วยอะรายการเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ รายการของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ที่เขาไปนั่งนั่งกินที่บ้านกันอะแล้วไลฟ์สดร้องเพลงกันอะอันนั้นหนูก็ดูอยู่
อ๋อ
ใช่
หล่อเนาะเด็ก
ใช
คน่นี้หล่อมากเลยแบบโหเห็นเจอตัวจริงก็แบบเออหล่อจริง
พี่รู้ไหมว่าวันเนี้ยตอนที่แบบ หนูไปสอนพวกพี่เล่นที่ที่ข้างนอกอะ
ๆอ่าฮะ อ่าฮะ
คือ ตอนที่หนูได้ได้คุยกับพี่ว่านนี่คือหนูกรี๊ดแตกเลยนะตอนที่อยู่ข้างนอกนะแต่ปิดไมค์
<laughs> เออเข้าใจ <laughs> ตอนเรารู้จักเขาแรกๆเราก็แบบโหได้รู้จักคนนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
พี่ว่านนะเนาะ
ใช่ สาวๆแบบในเมืองนี่มาลุมลุมเต็นอืม
กรี๊ดมากกรี๊ดมาก แต่เรารู้จักกับพี่ว่านมานานแล้วแบบ สิบเกือบสิบปีได้
อ๋อเมื่อกี้เขาก็เข้ามานะ เขาบอกว่าเขายังอิจฉาพี่เลยแบบพี่ได้แล้วอะ
อืม <laughs> จริง ผมยังอิจฉาตัวเองเลยครับตอนนี้
<laughs>
แบบโหเกือบเป็นล้านเหมือนกันนั่นเนี่ย
อืม ไปเดี๋ยวเอาใส่รถก่อน
เอาเต็มเลยนะฮะ
เราจะได้ไปเก็บรอดฝั่งนู้นต่อ
วิธีการเปิดหลังรถนี่คือเข้าหลังรถเนี่ยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็กดตัว H
โอเคครับผมอ๋อโอเค
ใช่พี่กระเป๋าอะไร
กระเป๋าผมอะครับสองหกเก้าครับผม
อ้าวพี่ได้กี่อันอะไม่ถึงสี่สิบสอง
อ่าได้ไหมครับ ใช่ไหมสองหกเก้าครับ
สอง โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
ใช่เดี๋ยวเขาก็ตามมาแต่แบบยังไม่ใช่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 ตอนนี้หรอก แต่แต่วันเนี้ยแค่ฉันได้ยินชื่อ สองคนที่จะตามที่ที่จะตามมา
อ๋อตรงนี้มี
นนทนนท์กับเจ้านายอะคือฉันก็ปีแตกแล้วเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ต่อ คือฉันก็ปีแตกแล้วแต่คือฉันนิ่งไงฉันต้องนิ่ง เพราะว่าตอนที่อยู่ใน Discord อะคือตอนแรก ที่ที่เห็นที่เขาคุยกันว่าคือเขาก็จะเข้ามาแล้วแหละแต่เขายังไม่ได้ซื้อเกมไงก็เลยแบบไว้ก่อน
เพียบ
ใช่เยอะมากเห็นปะมันแบ
อื้อหือ
บวนได้ชิลเลย
เรียกว่าทีเดียวก็เต็มไอ้นั่นแล้วเหมือนกันนะครับเต็มรถ
ใช่ เจ้านายมาแปลหัวใจเหรอ เก็บทรงนิดนึงใช่ฉันเก็บอยู่
โอ้โหตรงนี้อีกบานเลย
ใช่ เราต้องวนเนี่ยแหละพอดี
อืม แจ้ว
ฮะ
แจ้วเลย
ใช่แจ๋วมาก
แจ้วเลยตรงนี้
นะเวลาเจ๊เขินแล้วน่ารักดี วันนี้ฉันไม่ได้เปิดกล้องอ่ะ
ที่เริ่มเล่นประเทศนี้มากี่เดือนแล้วครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดนะเพราะว่าวันนี้ฉันไม่ได้สระผม รออยู่ที่นี่มาเดือนนี้น่าจะเข้าแป๊บหนึ่งพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา
โอ้โห ตั้งแต่ปีที่แล้ว
หกเดือน จะเข้าเดือนที่เจ็ด
อ๋อแต่เคย แต่เคยประเทศอื่นมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
แปลหัวใจนึกถึงพี่เรืองเลยแต่ทำไมฉันนึกถึงเฉินนะ
เขาน่าจะทำแบบคู่มือมือใหม่ ไว้เหมือนกันนะครับว่าแบบเล่าระบบว่าการทำงานมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บ
ผมไปตามหาอ่านใน Discord เขาแล้วก็ไม่ไม่เจออะไรอย่างนี้เลย
เอ่อ
เจอแต่กฎ
เดี๋ยว เดี๋ยวโลทำทำไม่ให้ดีกว่า
อืม ไม่แต่คือผมอะผมอะพอเข้าใจระบบหมดแล้ว
แต่ตอนนี้ก็พอเข้าใจแล้วมั้งอืม
ใช่ใช่ใช่ผมผมพอเข้าใจระบบหมดแล้วแต่ว่าหมายหมายถึงแบบ ถ้ามีผู้เล่นคนอื่นเขาอยากมาเล่นหรือแต่จริงๆแล้วคือเซิร์ฟเวอร์นี้มันเข้ายากด้วยใช่ไหมเขาก็เลยไม่ค่อยทำ
ใช่ใช่เขาไม่ได้ทำเพราะว่าเหมือนกับที่นี่มัน
คัดคนเข้าอยู่แล้วใช่ไหม
ส่วนใช่ใช่เขาคัดคนเข้า
อื ม ผมโชคดีมากเลยในวันนี้
เพราะถ้าเกิดแบบ
ได้เข้ามาเซิร์ฟ
ที่เนี่ยแค่แค่แบบ
ครับผม
ตะกุกตะกักเรื่องกฎแค่นิดหน่อยเขาก็ไม่ให้ผ่านแล้วนะ
แบนเลยใช่ไหม
เขาไม่ถึงกับเขาไม่แบนค่ะแต่แบบ
ก็ให้สอบเข้าใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ให้ให้ไปสอบใหม่
โอ้เยี่ยมเลย นี่ปกตินอนกี่โมงครับเนี่ย
โลก็เนี่ยแหละเวลาประมาณเนี้ยตลอด
อ๋อโอเค
ใช่อยู่เป็นประจำ ใน ลองลองเอาไปเก็บในรถให้เต็มแล้วก็มาจี่เพิ่มอีกหน่อยก็ได้ค่ะวิ่งไปตรงที่แรกที่เรามา
โอเคได้ครับ
อ๋อเหรอโดนแจ็คแทง ไม่เห็นแดดนอนไม่หลับก็ถูก ออสตา ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นชื่อนี้ แต่หัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึง อ๋อออสตาทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เข้าใจละ ออสตา ไม่นะ ฉันแล้วฉันล่ะ ถ้าฉันตั้งชื่อแก๊งอย่างนั้นแล้วฉันล่ะฮะแล้วฉันล่ะ ฮัลโหล พี่เลี้ยงดารา <laughs> New Player แฟนดารา เหมือนเหมือนกัน เราแฟนเราแค่ดารา FiveM เฉย
อ้วนแล้วครับ
ๆโอ้โหครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับ
ไปะเสร็จแล้ว
เย่
เห็นไหมจีแบบเร็วปะ
เร็วมากเลยครับสุดยอด
ใช่ เราทำอย่างเงี้ยยัดใส่ตู้อะพันเศษก็ได้ห้าร้อยแท่งแล้วนะ
โอ้โห
ห้าร้อยแท่ง rate สามสิบใช่ไหม
ครับผม
ก็ห้าสามสิบคูณห้าร้อยเท่าไหร่อะ
โห สามสิบคูณห้าร้อยก็หมื่นห้า
ใช่ มันแป๊บเดียว เพราะว่าตอนนี้มัน process มันเอาไปหลอมมันก็ได้ทีละสองอันด้วย
โหรวดเร็ว โอ้โหเยี่ยมเลยครับ งั้นได้งานประจำแล้วตอนนี้
ถ้าต่ำกว่าสามสิบอย่าไปขายนะ เดี๋ยวโดนกดราคา
ได้ครับผม
ยังไม่นอนครับ ใช่ ขยันสุดๆเออพี่หนูลืมบอกไปว่าพี่ต้องไปกุญแจแดง
นี่ไงก็เลยขับไปตรงกุญแจแดงถูก ต้องไหม ใช่ไหมนี่แหละ
เปล่ามันคนละอันกันนี่มันคุก
ไอ้ยาเกือบเข้าคุกแล้วอ่ะเห็นมันเป็นแดง
<laughs> ใช่
แดง
หนูก็ลืมบอกพี่ไป
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ โอ้ คือถ้าไม่คาด belt มันจะกระเด็นออกนอกรถไปเลยป่ะครับเนี่ย
ดูเหมือนพี่เขา เราเพิ่งเมียได้อะนะ อันนี้ไหมเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะนนท์นี่ใช่ที่เขาพูดถึงกันหรือเปล่าพี่ เออพี่
ครับ ผม
ปะขึ้นขึ้นไปเดี๋ยวเอาไปใส่หน้าตู้
ครับ
อ่าไอแฟน
เฮ้ย
ไอ้แบก
สวัสดีไอแฟน ไอแฟน
ไม่ใช่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยไม่ใช่แล้วฉันจะมาหนูทำไมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันที่เขาพูดถึงนี่พูดถึงคนไหน
จุดสอง
ใช่ใช่คนที่
โอเค
พูดถึงอะไรเมื่อกี้หรือเปล่า
แล้วก็ไปเอาที่หลังรถอีกใช่ไหม
นี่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 เอาที่หนูไป
ฮะ อ๋อขอบคุณคร
พี่เขาขัอบคุณค่ะทุกคำเอ้ยขอบคุณครับทุกคำเลย
บ
แครอทแครอทตามหัวเลยสีส้ม
ไอ้แครอท
ได้เลยไอแฟน
ได้ได้เดี๋ยวค่อยสอน
เจอกันเจอกัน
ที่หลังรถอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวส่งให้ให้หนูด้วย
โอเค เอาทำไมมันขึ้นว่าทั้งรถอ๋อโอเค
อันนี้คืออะไรไอจีเหรอ ไหน
no this one
ลองไปส่องสิหนูก็หนูอยากรู้ว่าเป็นใคร
โอเค
กระเป๋าหนูสามห้าสาม
ได้ครับแป๊บนึงครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดันแชทฉันขอหาก่อน
โอเคครับ
โอเคครับ
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวส่งให้
เออพี่เขาดีเกินจนแบบตัดตัดตัดภาพมาที่ เอสโคบาอะไรน่ะ พาโบตัดภาพมาที่พาโบกับ กับอ่า กู๊ดสเปิ
นี่
เอ้าพี่จูน
ร์ม
กระเป๋า
ที่แบบ
เปเปอร์พอดี
ได้ยินครับได้ยิน
ดู
ใช่ไหม
อ๋อคืออ๋ออันนี้คืออ๋อว่าแล้วหลอดชอบของเครื่องดื่มมึนเมานี่เอง
ซน
อะไรเอานิดนึงอะนิดนึง เอ้ยแล้วเอ้ย
กระเป๋ากระเป๋าอะไรครับ
ๆไอจีโอเค
ตะกี้มันยังส่งไม่
แปดสามสี่
ขอส่องหน่อย
ไปไหมครับ
ครับ เอ้ยแล้วไอ้เนี่ยมันเป็นตำรวจเปิดตู้ได้เหรอ
อ๋อ
อ๋อทำไมเปิดไม่ได้
เอ้าใช่เหรอเปิดได้ด้วยเหรอปกติมันต้องออกเวรกันไม่ใช่วะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปหยิบมาใหม่นะตะกี้ผมลืมส่งให้
อ๋อ
หรือกูเข้าใจผิดมาตลอด
แต่แต่ว่าที่เทรดกันเมื่อกี้ระวังนะ
สวัสดีครับ อ๋อ <laughs> พี่
อ๋อ
ระวังนะ
นี่พี่นี่พี่มามามาตอบ
โอเคโอเค
stream หนูจริงๆเหรอ Oh my god
ฝากน้องชายด้วยนะครับ
เฮ้ยทำไมหนูเขินอ่ะ
แน่นอนครับพี่ชายมาทำงาน
ฝากเด็กข้างบ้านด้วยนะคะ
ทำไม
โอ
เด็กข้าง
้ย
ทำไมหนูเขินอ่ะ
บ้าน
ก็คือเดี๋ยวนี้คือแทบจะ ไม่เห็นหน้าละ
Oh my god
ก็คือแบบอยู่แต่ร้านเกมเอฟเฟกกัน
ดีนะที่วันนี้ฉัน
อ๋อไป
บอก
ฉัน
ถึงเต้าเหรอ
ตัวเองเถอะ
ตัดสินใจฉัน
อยู่แต่โรงพยาบาลหรือ
ไม่
ไม่เปิดกล้อง
เปล่า
ถ้าฉันเปิดกล้องนี่ฉันรั่ว
อุ้ย
อุ้ยเอ้า
เอา
แน่
เอ้า
เอาแล้วต้องไป
พูดความจริงรับไม่ได
ทำไม
กด้
พูดความจริงรับไม่ได้
กดกดเตอร์
ไม่นะ
มือลั่นรถตีรถ
ไปลูก
อุ้ยฉันเห็นเขาเขินแล้วยิ่งแบบรูปล่าสุดที่เขาลงมาสิบสามชั่วโมงที่แล้ว
เองโชว์ ฝากเส้นยังพี่ผมดูดิ
ไหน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 
เห็ดของ
เออพี่มายุ่งสวัสดีคร
ขอบคุณสามสิบัดาวด้วยนะคะต่ออีกกด
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัก เอ้ยติ๊กเออ
ทำไมพี่มายุ่ง
เรียกอะไรจู
เฮ้ย
เวลสิบหวานเวลสิบ
พูดละท้อพูดละท้อ
พี่เมื่อไหร่พี่จะมาเล่น FiveM อะ
ไปครับปะ
นะคะ
เมื่อไหร่พี่พี่จะมาเล่น FiveM คะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูสอน
พี่ยุ่งจังครับ มาทำอะไรเนี่ยพี่
ลืมไปดิ
เดี๋ยวหนูพาพี่เล่น
พี่แล้วคืออะไรไมเบสเหรอหรือว่าอะไร
เรียบร้อยครับ น้องพะโล
เอ้ย คืออะไร
ชอบพะโลอะไรกันครับเนี่ย
อ๋อไม้ผู
<laughs> อุ๊ยพี่หนูขอโทษปะ
เอ้ย ไม่เป็นไรครับ
เสร็จยัง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยครับ
โอเค
อันไปไหนต่อครับ
พี่หนูเขิน
ฮะ
หนูเขิน
เขินทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิอยู่ดีๆหนูก็รู้สึกเขินๆอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เขินอย่างวะ
ใช่เขินมากโคตรอัมมะอัม <coughs>
เฮ้ยใครทำโทรศัพท์ตกวะเนี่ย
ไปไปไป ฮะไม่มันเก็บไม่ได้พี่มันเก็บไม่ได้ อยากนอนรับน้องแล้วพี่พะโล้
ค่าแล้วค่าคือค่าแมนค่าแมนไปนิด
โอเคเราไปไหนต่อครับ
พี่จะไปเก็บต่อเปล่า
ผมว่าจะลี้ไปนอนแล้วครับใกล้เช้าแล้ว
อ๋อได้ ได้ได้ได้
โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาบ่าย
โอเค
ๆครับขอบคุณมากครั
คร บฝันัดีครับ
บสวัสดีครับ